ก๋วยเตี๋ยวแห้ง หื้อผ่อนะ นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแห้ง เจ้า บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง <laughs> เด็กเส้น <laughs> ชีวิตเมืองนอกนะ เด็กเส้น ใส่ผักคะน้าฝรั่ง อันนี้ลูกชิ้นทำเองนะคะ ตังนอกมันฝนจะตก มากิ๋นด้วยกั๋น มา <laughs> เผ็ดเผ็ด ส้มส้ม ผักคะน้าฝรั่ง แคบหมู แคบหมูจะเบาๆ หน่อย ไม่ไหว <laughs> ตอนเย็นได้กิ๋นข้าว ฝนจะตกแล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง เมืองไทยมันฮ้อนจ้ะก่อ อยากกิ๋นก๋วยเตี๋ยวก็ไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวแห้งกั๋นแล้วกั๋นเนาะ <laughs> หมูแดงทำเอง เครื่องซักผ้าดัง เหมาะ แต่คนจะถามว่ายังบ่ใจ้ตะเกียบ มันถนัด โอ้ย เผ็ด เครื่องซักผ้าดัง มันจะเสร็จละ ดังม่วนเหมือนกั๋น ใก้จะลุแล้วก้า <laughs> หลายปี๋แล้ว <laughs> หลายปี๋แล้ว ใก้จะได้ซื้อใหม่แหมก้า ลูกชิ้นทำเองแหละ หมดละ เดี๋ยวต้องไปทำใหม่อาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์นี้บ่ทำ แต่อาทิตย์หน้า บ่มีเวลา อาทิตย์หน้าก็ทำ ตำรวจบ้านตื่นละ เครื่องซักผ้าดัง <laughs> มีสะอาดเนาะ เจ้าอยู่กิ๋นได้อยู่นะ ห้ามกิ๋น <laughs> ฝนจะตก ใค่หื้อไปตกเมืองไทยเต๊อะเนาะ ฝนหนัก อันดู FC เชียงใหม่ เชียงฮาย ลำปาง ฮ้อน ไปเมืองไทยปู้นเต๊อะฝน <laughs> เมืองนอกมันอยากได้ <laughs> เมืองนอกมันได้ยาไฮ่ยานา บ่อยากได้ ไปเมืองไทยปู้นเต๊อะ เมืองไทยเปิ้นฮ้อน มันก็ยังมาตกนี่อยู่ ฮ้อน มืดตึ๊ดตือ อะไรลูก มาละ สองตั๋ว ป้อเปิ้นตื่นละ มาละ ต๋ายแต๊ เดี๋ยวหมอพิซซ่าก่อน
What do you want to do today, honey?
You look outside ดิ
Yes, that looks so nice.
คุณสามีถามว่าเธอยังหยาแบบนี้ เธอฟอตังนอกมันเธอเอง <laughs> ทำไมลูก ฮะ หาแม่มา เผ็ด เหมาะ เหมาะ บ่อยากกิ๋นข้าวตวยใดผักเนี่ย จะผอมแต๊สมศรีอะ <laughs> What is it ลูก อยากกิ๋นทุเรียน ไปแล้วเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์ สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า ไปละ บ๊ายบาย